วันพุธที่ 16 กันยายน 2563 แรม 14 ค่ำ เดือน 10 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงาน ใครที่ทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นองค์กร ไม่ค่อยดีนักนะคะ อาจจะกำลังตกอยู่ในอารมณ์ที่เครียด รู้สึกอึดอัด มีความวิตกกังวล มีความไม่สบายใจ อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังดวงตก อยู่ในช่วงขาลงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ คุณอาจจะประสบความสำเร็จ เป็นที่สนใจ เป็นที่จับตามอง ได้รับการยอมรับจากคนรอบตัว แต่ปัจจุบันเหมือนกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก อาจเกิดจากความผิดพลาด หรือไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้รับความสนใจ ไม่ได้แสดงความสามารถ ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกปล่อยให้โดดเดี่ยว ต้องทำงานคนเดียว ไม่มีใครสนใจ ลูกน้องหรือทีมงานรอบข้าง ไม่ค่อยให้ความร่วมมือในเรื่องของงาน สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือ คุณต้องดูแลประคับประคองในเรื่องของจิตใจของตัวคุณเอง ไม่ให้เครียด ไม่ให้ซึมเศร้า และให้อดทนเพื่อผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้นะคะ และอีกไม่นาน สถานการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย สิ่งต่างๆจะดีขึ้น และสำหรับคนที่ทำงานค้าขาย เตรียมรับสภาพได้เลยค่ะ เพราะดูแล้วช่วงนี้ลูกค้าน้อยมากเลยค่ะ การเงินอาจจะต้องเสียเงินไปในเรื่องของการแก้ไขอะไรบางอย่าง เหมือนกับต้องเสียเงินให้ใครบางคนสบายใจขึ้นค่ะ หรืออาจจะมีการขอเงิน การหยิบยืมเงินอะไรก็แล้วแต่ อีกอย่างหนึ่งถ้าใครมีลูกหนี้ ลูกหนี้ของคุณก็อาจจะมาขอผัดผ่อนทำให้เราหงุดหงิดใจได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ตัวเราก็เขาละค่ะ มีคุยกับหลายๆคน ส่วนใครที่มีปัญหา แนะนำนะคะ ให้ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุและผลนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อกันได้ค่ะ ส่วนสำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาให้คุยนะคะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ แนะนำให้คุยไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เพราะมันก็ยังไม่ขึ้นในเรื่องของความจริงใจ 100% ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังเรื่องของอาการปวดหลังปวดไหล่ หรือแม้กระทั่งปวดขาปวดเข่าได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการยกของหนัก หรือเวลาเราไปออกกำลังกาย ก็อย่าหักโหมจนเกินไป เพราะมันอาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพได้นะคะ โชคลาภอาจจะได้มาจากการฟัง หรืออาจจะได้มาจากเด็กนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 1 และเลข 7 ค่ะ